สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Noom Hotty อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Dragon Mania Legends หรือว่าเกมมังกรน้อยของเรานั่นเอง อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็อดหลับอดนอนกันมาหนึ่งเดือนเต็มเลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยนะครับ สภาพผมตอนนี้คือขอบตาแบบนี้เลยนะครับผมคือเหนื่อยมากนะครับผมอยากบอก จี เอ็ม ว่าขอพักก่อนนะครับ ขอพักขอบตาสักเดือนหนึ่งได้ไหมอย่าเพิ่งมีกิจกรรมอื่นมาเลยนะครับ อ่าก็เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันเลยนะครับ ว่าผมได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ อย่างตอนต้นกิจกรรมที่เริ่มต้นนะครับ ผมได้บอกไปแล้วว่าสายฟรีเนี่ยจะได้อย่างน้อยหนึ่งตัวด้วยกันนะครับ ผมก็สำหรับสายฟรีที่ยังเลเวลน้อยนะครับ แล้วก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็มีโอกาสได้หนึ่งตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าสายฟรีที่แบบเล่นเก่งแล้ว แล้วก็เลเวลเยอะแล้ว แล้วก็ทำ quest เก่งๆ แล้วก็ขยันเนี่ยแบบผมเนี่ยนะครับผมก็จะได้ถึงห้าตัวเลยนะครับผมคือเยอะมาก แต่ก็เหนื่อยมากเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกที่ผมได้กันเลยนะครับ ผมก็คือจะเป็นมองอ่าอโฟไดทีนะครับ ตัวนี้ซึ่งได้จากการสะสมชิ้นส่วนนะครับ ในมังกรสัปดาห์ที่หนึ่งแล้วก็สัปดาห์ที่สองนะครับโดยสัปดาห์ที่หนึ่งได้ยี่สิบสองชิ้นนะครับ สัปดาห์ที่สองก็ได้อีกยี่สิบสองชิ้นก็รวมเป็นสี่สิบสี่ชิ้นก็จะได้เป็นน้องอโฟไดทีตัวนี้นะครับผม อ่าส่วนตัวที่สองที่ผมได้นะครับ ผมก็จะเป็นน้องอ่ายุมคาสนะครับผมตัวนี้ อ่ามังกรสายพืชเจ้ายุมคาสชีเซาตัวนี้อ่านะครับผมก็ได้จากการแลกชิ้นส่วนนะครับ จากการเปิดหีบนะครับ ในการลงดันแล้วก็หาชิ้นส่วนตัวศิลานะครับ เอาไปแลก ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับที่ผมได้ลงคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นตัวที่สามนะครับที่ผมได้ก็คือจะเป็นน้องอ่าน้องบิจิตนะครับ ที่เพิ่งอัพคลิปไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ เป็นน้องบิจิตอ่าตัวนี้เลยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับจากการเล่นเปิดหีบนะครับ ผมโดยการลงดันแล้วก็หาหีบแล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ โดยเอาหีบมาแล้วก็มาเปิดให้ได้ชิ้นส่วนศิลาแล้วก็เอามาแลกเป็นน้องนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมไม่ได้แลกนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวคอลเลกชันนักสะสมไซเบอร์ตัวนี้ที่มันจะให้มังกรนาจาอนาคตนะครับ มันจะต้องแลกน้องบิจิตกับน้องยุมคาสนะครับผมเพื่อจะได้มาเป็นคอลเลกชันครบสี่ตัวมันถึงจะให้เป็นน้องนาจาอนาคตนะครับ ดังนั้นมันก็เลยบังคับให้ผมต้องเลือกสองตัวบนนะครับผมคราวนี้เรามาดูตัวที่สี่กันเลยนะครับผมสามตัวแรกผ่านไปแล้วนะครับ ตัวที่สี่ที่จะได้ก็คือจะเป็นน้องเทพเจ้าทอของเรานะครับ คือน้องเท่มากๆเลยจากกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับจากการสะสมชิ้นส่วนในสัปดาห์ที่สามแล้วก็สัปดาห์ที่สี่นะครับตอนนี้ผมขาดอีกชิ้นส่วนเดียวนะครับผมก็จากการเปิดหีบนี้อ่าเดี๋ยวผมจะมาเปิดเลยละกัน อ่าเรียบร้อยนะครับครบสี่สิบสี่ชิ้นก็ได้มาน้องเทพทอ นะครับผม น้องเทพทอ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สี่ที่ผมได้มาจากกิจกรรมนี้นะครับ อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมจะได้นะครับผมจากน้องหลังจากน้องเทพทอแล้วนะครับก็คือจะเป็นการสะสมชิ้นส่วนตัวนี้นะครับผมนักสะสมไซเบอร์ก็คือน้องนาจาอนาคตนั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้ผมได้มังกรน้องอ่าโทเทมหินแล้วนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเราจะไปฟักไข่น้องกันเลยนะครับน้องโทเทมหินอ่าตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมครับมันขึ้นว่าฟักไข่แสดงว่าผมได้แล้วนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับผมฟักไข่ใช้เวลา สิบแปดชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เวลาอ่าใช้ตัวเครื่องเร่งเวลาลดนะครับลดข้ามแปดชั่วโมงเลยนะครับ อ่าจัดไปพี่น้องลดแปดชั่วโมงลดแปดชั่วโมงอ่าใช้สองรอบแล้วกันนะครับที่ว่าผมไม่ใช้สามรอบเพราะว่ามันอีกรอบนึงคือมันเสียดายนะครับมันต้องแปดชั่วโมงมันใช้ลดเวลามันเหลืออีกแค่สองชั่วโมงยี่สิบนาทีเองดังนั้นเดี๋ยวผมจะข้ามโฆษณาเอานะครับดูโฆษณาเพื่อข้ามเอานะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ข้ามมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมดูโฆษณาทั้งหมดอ่าห้าตัวด้วยกันนะครับลดครั้งละสามสิบนาทีก็ต้องดูห้าตัวนะครับ อ่าก็เดี๋ยวเรามาฟักไข่น้องโทเทมหินกันเลยนี่นะครับผมมีความน่ารัก เท่แปลกๆ <laughs> มีความเท่แปลกๆเหมือนเอเลี่ยนยังไงไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไปอยู่ท่าถ้ำถ้ำเงาเลยแล้วกันนะครับถ้ำแห่งความมืด ตอนนี้คอลเลกชันตัวที่สี่ก็ครบแล้วนะครับ นี่ได้ฟรีๆน้องนาจาอนาคตนี่ครับผมอย่างเท่เลยนะครับ ก็น้องนาจาธรรมดาผมก็ได้แล้วนะครับก็คลิปฟักไข่ก็ได้ลงไปให้ดูแล้วนะครับส่วนตัวนี้เป็นนาจาอนาคตนะครับ อ่าสรุปผมก็ได้ทั้งหมดห้าตัวนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าอีเวนต์รอบนี้นะครับน้องได้อ่า จี เอ็ม ได้เอามังกรน้องซุสนะครับซึ่งเป็นมังกรที่เคยมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็ตอนนั้นผมเนี่ยยังเล่นไม่เป็นนะครับผมก็เลยได้ชิ้นส่วนน้องแค่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับผมแต่ว่ารอบนี้ผมก็เลยเล่นมาอีกนะครับผมก็เลยได้ชิ้นส่วนน้องมาครบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมก็เลยได้น้องมาทั้งหมดหกตัวเลยนะครับผมรอบนี้ผมได้มาหกตัวนะครับทุกคนฟังไม่ผิดนะหกตัวคือเยอะมากๆนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ